สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nattakan ทองปิว รหัสนักศึกษา หกหกศูนย์สามหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่หก คณะครุศาสตร์ สาขาการศึกษาปฐมวัยค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาพูดในหัวข้อเรื่องพัฒนาการสี่ด้านและกิจกรรมที่เหมาะกับเด็กปฐมวัยค่ะ การศึกษาปฐมวัย เป็นการศึกษาเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ปี และเรียนรู้เกี่ยวกับพัฒนาการ ความต้องการของเด็ก สอนให้เด็กเกิดความคิดสร้างสรรค์ ฝึกพัฒนาการทั้งสี่ด้าน เช่น พัฒนาการทางด้านร่างกาย พัฒนาการทางด้านสังคม พัฒนาการทางด้านอารมณ์ และพัฒนาการทางด้านจิตใจ เด็กก็จะเรียนรู้เจริญเติบโตตั้งแต่อยู่ในครรภ์กระทั่งหลังคลอด ร่างกายและสมองจะเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วในช่วง ศูนย์ถึงหก ปีแรกของชีวิต ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงคือ การเจริญเติบโตและพัฒนาการ พัฒนาการหมายถึงกระบวนการเปลี่ยนแปลงด้านวุฒิภาวะของระบบอวัยวะต่างๆ และตัวบุคคลทำให้เพิ่มความสามารถของบุคคลในหน้าที่ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ทำในสิ่งที่ยากและซับซ้อนได้ดียิ่งขึ้น ตลอดจนมีการเพิ่มทักษะใหม่และความสามารถในการปรับตัวในในภาวะใหม่ของบุคคลนั้น พัฒนาการทางด้านร่างกาย เป็นพัฒนาการที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหว การควบคุมกล้ามเนื้อ การทรงตัว รวมไปถึงระบบประสาทสัมผัส ขณะทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การเดิน การวิ่ง การคลาน การหยิบจับสิ่งของ โดยเด็กๆแต่ละคนย่อมมีร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปตามการเจริญเติบโตของแต่ละช่วงวัย ควรได้รับการส่งเสริมและการดูแล ให้บริโภคอาหารที่ดีมีประโยชน์ รวมถึงการสนับสนุนทำให้ทำกิจกรรมหรือการเล่นอย่างเหมาะสม พัฒนาการทางด้านอารมณ์จิตใจ เด็กก็จะเริ่มมีลักษณะมีอารมณ์เหมือนผู้ใหญ่ เช่น โกรธ อิจฉา กังวล ก้าวร้าว พอใจ เด็กก็จะแสดงความโกรธด้วยการกรีดร้อง ลงไปนอนกลิ้งพื้น หรือทำร้ายตัวเอง แสดงความอิจฉา แสดงความไม่พอใจ แต่เมื่อได้ยินเสียงฟ้าร้องเด็กก็จะกลัว พัฒนาการทางด้านสังคม เด็กสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ดีขึ้น การอาบน้ำ การแต่งตัว การใส่รองเท้าเองได้ บอกเวลาจะขับถ่ายได้ ถอดกางเกงเมื่อเข้าห้องน้ำเองได้ และทำความสะอาดหลังขับถ่ายได้ เด็กก็จะเรียนรู้ปฏิบัติตัวให้สังคมยอมรับ เข้ากลุ่มได้ รู้จักแบ่งปัน เรียนรู้จากคำสอนของผู้เลี้ยงดู พัฒนาการทางด้านสติปัญญา เด็กก็จะสามารถใช้สัญลักษณ์แทนวัตถุสิ่งของและสถานที่ได้ มีทักษะการใช้ภาษาอธิบายต่างๆ ควรจัดกิจกรรมให้เด็กมีโอกาสออกมาหน้าชั้นเรียน เล่าประสบการณ์ให้เพื่อนร่วมห้องได้ฟัง การสร้างจินตนาการและประดิษฐ์ เป็นลักษณะพิเศษของเด็กในช่วงวัยนี้ ครูจะต้องส่งเสริมให้เด็กเกิดความคิดสร้างสรรค์ในการเล่าเรื่องหรือวาดภาพ จะช่วยพัฒนาด้านสติปัญญาของเด็ก การจัดประสบการณ์เรียนรู้รูปแบบบูรณาการ หก กิจกรรมหลักสำหรับเด็กปฐมวัย หลักการจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัย หนึ่ง จัดประสบการณ์เล่นและการเรียนรู้อย่างหลากหลาย สอง เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และสนองความต้องการ ความสนใจ ความแตกต่างระหว่างบุคคล และตามสภาพแวดล้อมของสังคมที่เด็กอาศัยอยู่ สาม จัดให้เด็กได้รับการพัฒนาการ โดยให้ความสัมพันธ์กับกระบวนการเรียนรู้และพัฒนาการของเด็ก สี่ จัดการประเมินพัฒนาการในกระบวนการอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการจัดประสบการณ์ พร้อมทั้งนำเสนอประสบการณ์การประเมินเด็กอย่างต่อเนื่อง สี่ พ่อแม่ผู้ปกครอง ชุมชน ผู้ที่เกี่ยวข้องกับควรมีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็ก หนึ่ง กิจกรรมการเคลื่อนไหว เป็นกิจกรรมที่ให้เด็กได้มีการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายตามจังหวะอย่างอิสระ โดยใช้เสียงเพลง คำคล้องจอง เครื่องเคาะจังหวะ และอุปกรณ์อื่นๆ ประกอบการเคลื่อนไหว เพื่อส่งเสริมให้เด็กเกิดจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ รู้จังหวะ และควบคุมการเคลื่อนไหวของตัวเองได้ สอง กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เน้นให้เด็กได้พัฒนาการทักษะการเรียนรู้ ฝึกการทำงาน และการอยู่ร่วมกันทั้งกลุ่มใหญ่และกลุ่มย่อย เป็นกิจกรรมที่ให้เด็กได้มีโอกาสพูด สังเกต คิดแก้ปัญหา ใช้เหตุผล และฝึกปฏิบัติเพื่อให้เกิดความคิดรวบยอดเกี่ยวกับเรื่องที่จะเรียน สาม กิจกรรมสร้างสรรค์ เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เด็กได้แสดงออกทางอารมณ์ ความรู้สึก ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และจินตนาการโดยใช้การปฏิบัติงานศิลปะ ควรจัดให้เด็กทุกวันประมาณ สามถึงสี่ กิจกรรม แล้วให้เด็กเลือกทำอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง กิจกรรม ตามความต้องการและความสนใจของเด็ก สี่ กิจกรรมเสรี เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เด็กเล่นอิสระตามมุมหรือมุมประสบการณ์ หรือศูนย์การเรียนรู้ที่จัดไว้ในห้องเรียน เด็กมีโอกาสได้เลือกเล่นได้ตามอย่างความเสรีตามความเข้าใจและความต้องการของเด็กเป็นทั้งรายบุคคลและเป็นกลุ่ม อาจจะทำให้เด็กได้เลือกทำกิจกรรมผู้สอนจัดเสริมคือ เกมการศึกษา เครื่องเล่นสัมผัส กิจกรรมสร้างสรรค์ประเภทต่างๆ ห้า กิจกรรมกลางแจ้ง เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เด็กได้มีโอกาสออกไปนอกห้องเรียนเพื่อออกกำลังกาย เคลื่อนไหวร่างกาย และแสดงออกอย่างอิสระ โดยยึดความสนใจและความสามารถของเด็กแต่ละคนเป็นหลัก เช่น การเล่นเครื่องเล่น เล่นสนาม การเล่นทราย การเล่นอุปกรณ์กีฬา หก เกมการศึกษา เป็นกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาเด็กทางด้านสติปัญญา มีกฎกติกาง่ายๆ เด็กสามารถเล่นคนเดียวได้หรือเล่นเป็นกลุ่มได้ เกมการศึกษาจะช่วยให้เด็กรู้จักสังเกต เปรียบเทียบ คิดหาเหตุผล และเกิดความคิดรวบยอดเกี่ยวกับสี รูปร่าง จำนวน ประเภท และความสัมพันธ์เกี่ยวกับพื้นที่ และช่วยให้เด็กมีความเข้าใจเชิงนามธรรมในรูปแบบเกมการ์ดมากขึ้น เช่น เกมจับคู่ เกมต่อภาพให้สมบูรณ์ หรือเกมตัดต่อ เกมวางภาพ สรุปกิจกรรม หก กิจกรรมนะคะ เป็นกิจกรรมที่ควบคุมพัฒนาการกล้ามเนื้อใหญ่ กล้ามเนื้อเล็ก พัฒนาการอารมณ์จิตใจ และปลูกฝังคุณธรรม พัฒนา สังคมนิสัย พัฒนาการคิด พัฒนาภาษา และส่งเสริมกิจกรรมการมีความคิดสร้างสรรค์ของเด็ก เป็นการจัดประสบการณ์แบบบูรณาการ ที่สอดคล้องกับวิธีการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย และหลักการทำงานของสมองอย่างชัดเจน ครูได้ครูต้องจัดกิจกรรมให้ถูกต้องและครบถ้วนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อนำไปสู่ให้เด็กมีความกระตือรือร้นใฝ่เรียนรู้ และเกิดแรงจูงใจในการเรียน เด็กก็จะพัฒนาการทั้งสี่ด้านคือ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาครบทุกด้าน ช่วยให้เกิดพัฒนาการองค์รวมทั้งสาระการเรียนรู้ ทักษะและประสบการณ์ ช่วยเพิ่มพูนความสามารถในการจำ การคิด การแก้ไขปัญหา และช่วยให้เด็กมีเจตนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ รวมไปถึงคุณธรรม จริยธรรม ควบคู่กันไป เด็กก็จะสามารถสร้างความเป็นรู้ตัวเองได้ ดิฉันก็จะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ